สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MR Channel อีกแล้ว วันนี้ผมก็เข้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมันสะดุดตาผมน่าจะเป็นของใหม่สำหรับผมนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันออกมานานหรือยังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค็อกเทลผักสามสีนะครับ ไส้กรอกไก่ผสมหมูและผักสามชนิด ผักขม เห็ดหูหนู แครอทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มของตัวอาหารที่เป็น ซี พี Delight นะครับ อืม ก็เป็นสัตว์พวกกลุ่มอาหารที่เป็นอาหารคลีนของอ่าเมนูของตัวที่ขายในตัว เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ของ ซี พี นะครับ โอเค มันดูน่าทานดีครับ ผมก็เลยลองซื้อมาชิมซื้อมาทานกันดู แล้วจะเป็นยังไง เราจะบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ อ่าฮะ ดูรายละเอียดประกอบภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นตัวซอง อ่า สกรีนสีขาวกับสีเขียวๆ ก็อ่าฮะ ก็ถ้าเป็น ซี พี Delight ก็ซองจะเป็นลักษณะอย่างนี้เกือบทุกตัวนะครับ ทั้งพวกอกไก่ พวกไส้กรอกอะไรต่างๆนะครับ ไอตัวค็อกเทลนะ ผมก็นับว่าเป็นไส้กรอกอย่างหนึ่งครับ เป็นไส้กรอกชิ้นเล็กนะครับ รายละเอียดก็คือนะครับ มีเสริมไฟเบอร์ เป็นแหล่งของโปรตีน ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็เป็นค็อกเทลผักสามสีครับ อย่างที่บอกคือไส้กรอกไก่ผสมหมูและผักสามชนิดตา ซี พี Delight แล้วก็จะมีตัววันที่ผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็นล็อตผลิตวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด หมดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด ปี สองสิบ นะครับ อ่าฮะ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ของ ซี พี แล้วก็จะมีรูปผักนะครับ อ๋อ เดี๋ยวแล้วก็มีใยอาหารนะครับ แคลอรี่อยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ดูสูงครับ ผมก็กำลังดี จัดว่าเป็นกลุ่มอาหารคลีนก็ได้ครับ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวค็อกเทลปกติผมไปดูหน้าซองมาแล้วก็อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ ไอ้พวกกลุ่มซองแดงนะครับ ก็ห่างกันนิดเดียว เดี๋ยวส่วนราคาเรามาเฉลยตอนท้ายนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ รายละเอียดส่วนผสมคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อไก่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นน้ำนะครับ แล้วก็เป็นพวก อ่า พวกส่วนผสมต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิมพร้อมกันนะครับ ส่วนเนี่ยผมนับมาแล้วฮะ ก็เมื่อกี้ไปยืนนับในเซเว่นก็คือมีตัวค็อกเทลอ่ะ หรือไส้กรอกเล็กเนี่ยประมาณ แปดลูกนะครับ นับมาประมาณ สี่ห้า ซองก็แปดลูกนี่แหละ เขาน่าจะใส่ตามมาตรฐานเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนที่จะใส่ซอสกันดูนะครับ ว่าตัวจะเป็นยังไงบ้างตัวของค็อกเทลครับ ผมก็หยิบตัวค็อกเทลขึ้นมาแล้วนะครับ โดยไม้จิ้มที่เขาแถมมาให้ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะฮะ ตัว ค็อกเทลก็ขนาดพอดีคำนะครับ บางคนอาจจะทานคำเดียว บางคนอาจจะกัดประมาณ สองคำสามคำได้นะครับ ก็ตัวค็อกเทลเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีผักผสมอย่างที่เขาบอกเลยตัว อาการของไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์อยู่ที่ก็จากถุงนี้ก็ประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับ จากที่เขาสกรีนไว้ครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นผักชัดๆ แล้วก็มีตัวสีส้มๆ แดงๆนี่น่าจะเป็นแครอทนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็มีผักโขมเห็ดหูหนูนะฮะอย่างนี้ ก็ดูน่าทานดีครับ ถ้าใครเป็นสายพวกสายคลีนสายผักผมว่า น่าจะลอง หาซื้อหารับประทานครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ที่น่าจะโอเคครับสำหรับคนที่ชอบ สายคลีนนะครับ เพราะว่าตอนยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกว่าอาหารคลีนก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้น และคนก็ให้ความสนใจในการรับประทานมากขึ้นนะครับ คนใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วรสชาติก็ เราต้องมาลองชิมกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะใส่ซอสนะครับอ่าเทลงใส่ซองเลยแล้วกัน แล้วก็จะจิ้มมารับประทานพร้อมกัน แล้วก็บรรยายให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยว part นี้ผมขอ อ่าทานโดยที่ไม่ต้องใส่ซอสก่อนแล้วกันครับ ชิ้นนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ สักครู่นะครับ อืม ตัวไส้กรอก หนึบครับ หนึบ หนึบดีครับ แล้วก็เวลากัดเข้าไปเคี้ยวนะฮะ ก็จะมี พวกผักที่ผสมของเขาอะแทรกเข้าไปแล้วก็ทำให้ดูกรุบดี ตัวเนื้อหมูกับเนื้อไก่ของตัวค็อกเทลไส้กรอกเนี่ย ก็โอเคครับ ลงตัวมีกลิ่นหอม ดีครับ ผมว่ารสชาติใช้ได้เลยครับ ไม่ผมว่า ถ้าใครกินผักได้ ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ อืม ผมว่ารสชาติไม่ได้หนีจากค็อกเทลปกตินะ ผมว่าก็อร่อยดี แล้วก็แถมเป็นแนวคลีนด้วยครับตัวนี้ อืม อืม อร่อยใช้ได้ครับ อืม ถือว่าโอเค ผมก็เคย มีรีวิวหนึ่งของช่องเราครับ ก็มีตัวไส้กรอกคลีนนะครับ ไส้กรอกอกไก่เราก็เคยทำมาแล้วหรือโบโลน่าอกไก่เราก็ทำมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อืม ก็ลองลองหาซื้อหารับประทานดูครับ ผมว่าก็ อร่อยดีครับ อืมใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวลองกินชิ้นนี้ให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ต่อไปก็ ไปใส่พวกซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะครับ อืม อืม หนุบแน่นแล้วก็ อุดมไปด้วยพวกผักที่เป็นไฟเบอร์ครับ ใช้ได้เลย รสชาติก็ กลมกล่อมครับ อืม ครับมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ฉีกตัวซอสพริกมะเขือเทศใส่ลงไปในถุงของตัว อ่าไส้กรอกค็อกเทลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่ฮะจะเห็นเลยครับว่าผมกินมันสอง สองซอสเลยครับ ทั้งพริกและมะเขือเทศผสมกันก็อร่อยไปดีไปอีกแบบนะครับเนี่ยฮะก็เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะครับว่าหลังจากที่ใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศเข้าไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงครับ จากเมื่อกี้ที่ ชิมแบบไม่ได้ใส่ก็รสชาติโอเคนะครับ อืม อืม ก็ได้ความเข้มข้นความเข้มข้นของตัวซอสพริกซอสมะเขือเทศที่มันออก เปรี้ยวๆผสมเผ็ดนิดๆนะครับ ผสมกันก็รสชาติอร่อยดีครับ ลงตัวด้วย อืม อืม อืมครับ ตัวกลางของไส้กรอกจะเห็นว่าอย่างที่บอกครับ มีตัวแครอทผักขมแล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ ก็ อืม โอเค ผมว่าโอเคดีเลยตัวนี้ สำหรับผมผมว่าโดนใจเลยครับอย่างเงี้ย เรามากัดอีกคำหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ อืม อืม โอเคครับ อืม หนึบนุ่ม รสชาติกลมกล่อม เสริมด้วยซอสพริกซอสมะเขือเทศ ก็อร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกแบบครับ แต่สำหรับผมก็คือ ไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ผมว่าตัวเนื้อของไส้กรอกค็อกเทลของมันเองอ่ะค่อนข้างจะโอเคลงตัวกลมกล่อมอยู่นะครับ ผมว่าถือว่าดีเลยรสชาติครับสำหรับผมนะตัวนี้ อืม โอเคครับ ก็ รีวิวและบรรยายไปแล้วนะครับสำหรับตัว ค็อกเทลผักสามสีนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ อ่าทานพวก อาหารคลีนที่หาซื้อในเซเว่นนะครับ อ่าลองหาซื้อหารับประทานดูแล้วกันนะครับในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ถือว่ารสชาติอร่อย แล้วก็เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วยครับ อย่างหนึ่งก็แคลอรี่ไม่ค่อยสูงนะครับ อยู่ประมาณแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้น จากน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะครับ อืมครับ ผมก็มาเฉลยราคาเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เพิ่งผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ อ่าถุงนึงเนี่ยครับ อยู่ขนาดเนี้ยก็อ่า จัดมาอยู่ที่ สี่สิบ บาทครับผมอืมก็ถ้าเป็นค็อกเทลปกติไอตัวซองแดงถุงแดงที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตัวนั้นก็ สี่สิบสอง บาทนะครับ ก็ผมว่าราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะอืมเป็นทางเลือกสุขภาพด้วยตัวนี้ครับ ก็ใครที่ชอบก็ลองหาซื้อรับหารับประทานดูนะครับ ผมอย่างนี้ อืม ก็อ่าสรุปบรรยายนะครับ ที่ผมบรรยายให้ฟังก็ผมให้คะแนนตัวนี้ไปอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับ อันนี้เป็นคะแนนความชอบส่วนตัวนะครับ พอดีผมก็ชอบพวกทานพวกไส้กรอกด้วย แล้วก็เป็นไส้กรอกที่มีผักด้วย แล้วมีไฟเบอร์ด้วย แล้วก็เป็น อ่าไส้กรอกอยู่ในกลุ่มคลีนของ ซี พี Delight ด้วยก็ถือว่าลงตัวเลย ถือว่าโดนแล้วครับ ก็รอดูว่ามันจะมีโปรโมชั่น ต่อไปไหม แล้วก็กระแสตอบรับจะเป็นยังไง จะวางขายอย่างยาวนานไหมครับ ก็ลองดูต่อไปก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับ ผมก็ชอบอยู่ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของคนรักสุขภาพนะครับ หาซื้อหารับประทานดูที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ วันนี้ช่อง MR Channel ก็ต้อง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังเรานะครับ ก็ยังไง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ